ตอนนี้เราก็น่าจะไปต่อได้ละไหนถามมันหน้าก่อน มีอะไรให้คุยไหมอ่า พวกเราพร้อมจะไปกันยัง อืม เกือบแล้วนะ ฉันสัญญา โอ้นี่ไง เราจับรั้ว ไหน หนูจะสัมผัสรั้วนั้นเชียวนะ หนูได้ยินอยู่ใช่ไหม ทำไมอ่ะ เอิมดีละ ก็เพราะว่าลุงบอกหนูแล้วไงว่าไม่อย่าทำ ทำไม ก็เพราะว่าฉันลุงอ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รู้ดีกว่า <laughs> อีกละ เด็กขี้สงสาร ทำไม มันเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตไงเจ้าเด็กน้อย <laughs> ทำไม ทำไม อีกละ เออ เออเออก็ฉันเดาว่ามันควรจะเป็นเพราะ มีเพียงชีวิตที่มีเพียงชีวิตเท่านั้นที่จะสามารถสามารถสอนบทเรียน บทเรียนคุณได้ และยิ่ง หนู มีชีวิตอยู่ หนูก็จะยิ่งเป็นหนู เพียงแค่ <laughs> ตะโกนว่าอย่าสัมผัสรั้วไม่งั้น หนูจะตายอย่างเลือดเย็นหน้าอนาถมีเลือดออกจากปากไฟช็อตไฟฟ้าตาแดงเปียกกับ <laughs> ลุงลุงลุงเวอร์ชันโหด หนูเข้าใจ โอเค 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 คุณลุง กลัวแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำตัวน่ารำทำตัวเสียงดัง เออถึงกับกลัวเลย อ้าลุงก่อนนะ <laughs> ลุงลุงไม่แอบคิดในใจ ลุงบอกว่าบางทีนะหนูก็แบบควรจะไปสัมผัสมันนะเจ้าเจ้าหนูตัวน้อย เจ้าหนู เจ้าหนูจอมซุกซนตัวน้อย ความจริงคำศัพท์เต็มๆมันจะบอกว่า บางทีหนูควรจะไปสัมผัสมันนะ ไอเด็กเวร <laughs> นี่คือแบบว่าคำตรงๆเลยไม่ไม่กักเลยไม่สุภาพแล้ว <laughs> แอบคิดในใจโอ้ยลุง โอ้ลุงเขาหมดความอดทน โอเค ให้ลุงเช็คบางอย่างนะ แล้วก็เดี๋ยวลุงก็จะกลับมาเร็วๆนี้ อ๋อเอาไหน อย่าใช้เวลานานไปนะ หนูกลัว หนูกลัวลุงนี่แหละไม่ใช่เลย ลุงเวอร์ชันโหด เฮ้ย เราจะต้องไปตรงนู้นแล้ว อยากรู้ว่าไอ้ตรงนั้นมันมีปุ่มอะไร มันเปิดแล้วใช่ไหมสวิตช์ เอาไปกดผมทำไม ไม่เอา ไม่อยากดูดูดินเหนียวข้น ไม่ต้องดู ไปกันดีกว่า ไม่เสียเวลา ตึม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  อันนี้น่าจะยาวมากเลยเดี๋ยวจะต้องไปตัดใส่หลายตอน episode แล้ว episode เล่นกันจนแบบยันฟ้าเหลือง ไม่ต้องนอนนะ เดี๋ยวเขาเปิดประตูนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันมีโค้ดเนี่ยเราจำโค้ดได้ เราจะดูโค้ดยังไงล่ะทีนี้ โอ้ยเป็นสไนป์อีกแล้ว เนี่ยไหนดูดิ สามสามหนึ่งหกห้าสองสามสามหนึ่งหกห้าสอง ไม่จบทำไมมันจะไม่จบอีกแล้วปริศนา ทำไมมันเยอะจัง เออ ต้องให้แอลมาแก้ปริศนา สามสามหกหนึ่งห้าสอง นี่มันล็อกเราจะรู้ได้ไงนะ What the fuck What the what the what the สามสามหกหนึ่งห้าสอง เอาไงดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เออ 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 แต่ละอย่าง เอ่อโอเคสามสามหนึ่งหกห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสามหนึ่งหกห้าสองสามเอาไม่ใช่เหรอ อืมเดี๋ยวกัน จะต้องมีวิธีที่จะทำให้มันทำให้มันถูก จะต้องมีวิธีทำให้มันถูกจะต้องมีวิธีทำให้มันถูก อะไรเนี่ยอ๋อเอาคีย์การ์ดไปใส่ก่อน โอเค สามสาม หนึ่ง แล้วก็ หกห้าสอง ไม่ใช่เอ้าฉันกดผิด อีกแล้วเหรอ แล้วจะรู้ได้ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอางี้ก็ได้ รูดการ์ดใหม่ สามสาม หนึ่ง หก ห้าสอง อีกแล้วเราจะรู้ได้ไงดิดิ มันเป็นสีอ่ะ จะรู้ได้ไงว่าไหนหนึ่งสองสาม อืม เอ้ยเหนื่อยแล้ว จะทำยังไงดี เนี่ย มันดูยังไงว่าตอนนี้เป็นอันแรก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ต้องไปเปิดโพยอีกแล้วไหมเนี่ยหรือว่าเปิดดูข้อสอบ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องใช้ความพยายามของตัวเองก่อนความพยายามที่จะความสำเร็จอยู่ที่นั่น เอ่อ code lock นี่ไงบอกว่า code lock มันมันมันซับซ้อนขึ้น ฉันคิดว่ามันจะต้องทำให้เขาได้ ได้สิทธิ์ในการเข้าถึงอย่างเต็มที่แต่ว่า สามสามหนึ่งหกห้าสอง สามสามหนึ่งหกห้าสอง ฮัลโหลจะทำยังไงอ่ะสามสามหนึ่งหกห้าสอง รูด มันจะกดกันยังไง เอ๊ะเดี๋ยว นี่หรือเปล่า สาม มั่ว มั่วแล้ว หก ห้า สอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรคำใบ้ไหม โอ้ยมีคำใบ้ด้วยเหรอ อ๋อ มันเป็น การ์ด อะไร โอเค อะไรนี่ไง ออกุสติน อาแมด เอ่อ เกิดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดใช่ไหม หรือว่ามันมันสลับกันหรือเปล่า ปกติถ้าเป็น อังกฤษ เอ่อ เป็นยุโรปเขาจะใช้เลข เลขเอาเดือนเดือนหน้า อาจจะเป็นเกิดเดือนหนึ่งวันที่เจ็ด ปีหนึ่งเก้าสามแปด Safety Engineer ความปลอดภัย เอ่อ วิศวะความปลอดภัย โอเค โอ้นี่ไง ไอ้ ไม่ได้จอยเพิ่งมาบอก นี่ไงคีย์การ์ด หนึ่งสอง ต้องจำอีกแล้ว อ๋อ นี่ไง จำไว้ ก็จะเป็นเหลืองเหลือง ไม่ใช่ดิ เหลืองเหลืองเงิน เดี๋ยวนะแป๊บนึง สามสามหนึ่งหกห้าสองใช่ไหม ก็จะเป็นเหลืองเหลืองเงิน แล้วก็เขียว เอ่อ เขียวชมพู เขียวชมพูแดง สามสามหนึ่งหกห้าสองเนาะ เหลืองเหลืองเงิน เขียว ชมพูแดง โอเค เหลืองเหลืองเงิน เขียวชมพูแดง เหลืองเหลืองเงิน เขียวชมพูแดง มา ได้แล้ว ไปเลย ก็จะเป็น เหลืองเหลืองเงิน เขียวชมพูแดง เยับ เย่ เปิดได้สักที เปิดแล้ว เข้าไปกันเถอะ โอเค ฉันมีเอ่อ <laughs> ฉันมี skill ในการแก้ปัญหาที่ดีนะ ไม่ใช่เจ้าข้านี่ เราเป็นคนแก้ปัญหา เอ๊ะ Graham ก็แค่เป็นคน เอ่อ เดินตามที่เราบอกแค่นั้น โถ เออ หวังว่าฉันก็จะมี skill ในการหลีกเลี่ยงปัญหาที่ดีเช่นกัน อ้าว หลีกเลี่ยงปัญหาด้วยเหรอ จะเจออะไรข้างใน ผมว่าคงไม่เจออะไรแย่ๆนะ พูดเป็นลางอีกแล้ว ชอบพูดเป็นลางอีกแล้ว ทำไมชอบพูดเป็นลางนี้เป็นคนคิดในแง่ร้ายจัง อาจจะไม่มีอะไรหรอก คิดมากอ่ะ เดินเข้าไป หืม ว้าว เอ่อ จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังดูไฮเทคอยู่เลย ค่อนข้างไฮเทคอยู่เลย นี่เหรอพวกนี้ใช่ไหม อุปกรณ์พวกนี้เหรอ อ่า บางคนต้องการที่จะลงไปทะเลจริงๆ อะไร ลงไปทะเล ไอ้คนรวยพวกนั้น เนาะ rich at home คน พวกคนรวยพวกนั้น save เออ save แล้ว นี่ก็ ตอนนี้เดี๋ยวมีก่อนดูว่ามีอะไรให้ทำเอ้ย เกมค้างอยู่ มาแล้วเฮ้ยมี telephone ด้วยเหรอเอ้ย telephone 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 phone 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 อ่า อ่า telephone เฮ้ ไหนดูซิ ไม่รู้จะโทรหาใคร เดี๋ยวต้องทำเสียงคุณลุงแม้ว่ามันจะใช้ได้หรอก็ตามที ไม่รู้จะโทรหาใครโทรสิ ไม่เห็นมีโทรไม่เห็นมีเสาโทรศัพท์ในระยะทางเลย เอา นี่นะแสดงว่าน่าจะเป็นสายภายในใช่ไหม อ๋อสายภายในเหรอคืออะไรสายภายใน แบบ สายจากข้างในต่อลงพื้นใต้ดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคตอนนี้เราโทรไม่ได้นี่อะไร tape recorder ก็คือเครื่องบันทึกเทป อ่าตัวบันทึกตัวอัดเสียงอย่างนั้นเหรอ อืม โอ้เป็นสุดยอดเทปที่ฉันชอบที่สุดหลังจากเทปใสอะนะ <laughs> เออเข้าใจเล่นมุกอีกละเป็นเทปประเภทเทปที่ฉันชอบอีกแล้วชอบเล่นคำจริง อืม โอ้ว้าวนี่จะต้องเป็นของท็อปแน่นอน อืมฝุ่นเยอะเลย แต่นอกจากนั้นแล้วทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี หรอเป็นของท็อปอืมแต่ก็ยังใช้ไม่ได้อันนี้ scene screen screen มีอะไร ใช่แล้วความปลอดภัยมันสุดยอดมันเข้มงวดเลย อืมแม้ว่าทั้งหมดนี้สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นนรกอยู่ดี อ่าเดินเข้าไปละ Graham เราจะทำอะไรครับ อุ้ยดูจอได้ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ จอมีอะไรทำบ้างมีโอ้ยหมุนแชท <laughs> นึกว่าวิทยุทีวีสมัยไหนเนี่ย What is this version of ที วี ลาเด ลาหมุนหมุน channel เอาหมุนนี้ก่อนแล้วกัน อืม เหมือนว่ามันจะเป็นตัวเปลี่ยน channel เปลี่ยนช่องใช่ไหม หรือว่ามันจะเป็นกล้องมากกว่า ก็หมุนสิ เอาหมุน มันเป็นอะไรก็ตามที่พวกเขาสังเกตที่นี่ในตอนนั้น ไม่มีอะไรให้สังเกตตอนนี้ อ้าวเปิดไปอีกสิ Open next หืมว่าอะไรอ่ะกล้องนี้ หันไปทางเข้าเหมือง ไม่เห็นมีอะไร ดูไม่ได้ แต่มันมองไม่เห็นนั้นคืออะไร มืดมากอะกล้องกล้องไม่ค่อยดี ไปเปลี่ยนกล้องหน่อยไปอะซื้อกล้องรุ่นแรงๆกว่านี้นะ เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อ เราสามารถหมุนไปมาได้ อันนี้น่าจะเป็น มันเป็นรีโมทควบคุมพื้นฐานของกล้อง ก็หมุนสิครับ อุ้ย อ๋อ อ๋อ that's how it work มันคือตัวหมุนนี่เอง rotate the camera อืม โอเค เราจะ โอเค เราจะ อ่า เราจะดูอะไรตรงนี้ <laughs> มันมีอะไรน่าดูอะเฮ้ย อะไรอ่ะ What is look like um container อ๋อหรือกล่องพวกนี้มันเหมือนกล่องอ่ะ ใช่ใช่มันเหมือนพวกชั้นอะไรบางอย่าง แล้วจะหมุนไปไหนเนี่ยครับ เอาหมุนหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ดูหรือมั้ง ดูทำไม <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย I don't see anything strange อืม yeah โอเค ไม่มีอะไร is uh, ไม่มีอะไรน่ากลัว <laughs> สรุปจะพูดอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่มีอะไรจริงเอากลับกลับกลับ get back อ๋อ อันนี้มันน่าจะเป็นหมุนกล้องไปอีก right what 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 อะไรอะสัญลักษณ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์ นี่เห็นไหมอะมันคือสัญลักษณ์เหมือนโจรสลัดเอ้ยเป็น Asher เป็นสมอ is Asher simple symbolic yeah โอเค right อืม nothing nothing to see yeah ไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตครับ ยังไฟไฟยังโอเค ฉันยังโอเค ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มี jump scare แต่มันก็ไม่ใช่เกม jump scare ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก โอเค สรุป มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราได้จากการดูกล้องพวกนี้ก็คือ เอ่อ เห็นสัญลักษณ์ที่เป็นสมอแค่นั้น คิดว่านั้นน่าจะประมาณนั้นแหละ ไม่ได้อะไรมา ไม่มีอะไรเลยสรุป อืม ต่อไปเป็นอะไร pencil pencils ดินสอเหรอ วัสดุอุปกรณ์สำสำนักงานสำหรับสำนักงาน โถโถโถอืม make sense จ้า มันก็ make sense อยู่แล้ว มันก็สมเหตุสมผล ทำไมจะหยิบ จะเอาดินสอไปแทงใครเหมือนจอห์นวิกเหรอ ฮะตตอนนี้ฉันต้องหาปากกาอีกมากมาย จะหาไว้ทำไมครับ ยังไงก็ตะใครใครล่ะจะต้องการปากกา เมื่อคุณมีสีเทียนสีแดงสวยงาม ใช่ เราก็มีสีเทียนอยู่แล้วนี่ใช่ไหม แล้วสีเทียนเอาไว้ทำอะไร ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดู มันไม่ใช่แค่เพื่อเขียน เพื่อเขียนเนี่ยนะ มีขี้ผึ้งอยู่ในนี้ อ่าฮะ มันอาจจะมีประโยชน์ โอเค ยังไม่รู้เลยว่าจะเอา crayon ไว้ทำไมอ่ะ สีเทียนอ่ะ red crayon what why I need a crayon hmm? Why อืมปรับเพนไหม อาจจะแบบวาดภาพอะไรเงี้ยเชอะเชอะเชอะอะไรอันนี้เป็น Lighthouse Schematic มันก็คือแผนผังของประภาคารใช่ไหมเออใช่ มันเป็นของประชาประภาคาร มันเหมาะสมนะที่ประภาคารจะต้องเป็นสิ่งสำคัญ อ่า มันทำให้มั่นใจว่าการขนส่งนั้นจะต้องถึงอย่างปลอดภัย อ่า โอเค แล้ว มีแผนภาพมากมายของไลท์ของประภาคาร มันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยจริงๆนะ เออก็ยังไม่มีประโยชน์ แต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆไง อืม Machine Plan เป็นแผนของแผนภาพของ Machine เหรอ ภาพของเครื่องจักรมาดูสิ ฉันไม่เข้าใจอย่างมากจริงๆเกี่ยวกับพวกแผนภาพพวกนี้ อืม อย่าว่าแต่ Graham เลย เราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ อ่า เครื่องจักรพวกนี้โชว์ว่าพวกมันกำลังใช้ในการขุดเหมือง ในการขุดเหมือง ใช่แล้ว แต่ละอย่าง report รายงานเหรอ เอ่อ พวกคนเหล่านี้จะต้องบันทึกทุกอย่าง แม้ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะต้องกำจัดมันทีหลัง อืม เหม็นกลิ่นของระบบราชการ <laughs> เดี๋ยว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 ใช่ มันเหม็นจริงๆนะ ช่วงนี้กลิ่นระบบราชการเหม็นมาก ใช่ใช่ไม่ใช่หมายถึงในเกมนะ โอเค โอเค ในเกมเขาพูดถึงในเกม โอเค ว้าว ว้าว โอเค วันนี้ไงตาประทับโลโก้ company เขากล่าวถึงอะไรอะ รายงานสุดท้ายเหมือง เอฟ วี ไอ หก แม้ว่าผู้เสียชีวิตจะไม่สูง แต่สภาพการตายของพวกเขาวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พฤศจิกายนและ หนึ่ง ธันวาคม เห็นได้ชัดว่ามีความรุนแรงเพียงพอที่จะทำให้คนงานคนอื่นเลือกที่จะละทิ้ง โครงการ และรวมกลุ่มกันต่อต้านหัวหน้าปฏิบัติการนายเพเลนเทีย สถานการณ์เริ่มมีความรุนแรงกับการทะเลาะวิวาทด้วยกำลังที่อาจจะเป็นผลให้มีความรุนแรงมากขึ้น ถ้าหากเพราะไม่ใช่ของการกระทำของบุคคลที่ทำหน้าที่แทนอย่างไม่เป็นทางการของนายเพเลนเทีย ตามที่ตามคำบอกเล่าของเขา บุคคลผู้นั้นถูกเรียกว่าบุคคลผู้นั้นที่เรียกว่าอากุสติน เพื่อนร่วมงานเขาบางคนประสาทหลอนหรือปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำกล่าวอ้างว่าเหมืองเริ่มล่อผู้คนเข้ามาข้างใน แล้วก็กินพวกเขา เมื่อถูกกดดันให้อธิบายเพิ่มเติม เขาได้ให้ความความคิดเห็นในแบบที่หยาบคายว่ามันจะต้องมีบางอย่างอยู่ในแม่น้ำอยู่ในน้ำ มันไม่ชัดเจนว่านี่เป็นเรื่องตลกหรือหนึ่งในความเชื่อเรื่องโชคลาภตามนิสัยของเขาโอเค ในทางกลับกันแล้ว นายเพเลนเทียตัวของเขาเองก็ดูเหมือนจะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ตึงเครียดในบางรูปแบบรอบๆโครงการ ฉันเชื่อว่านี่ไม่มีการก่อวิ วินาศกรรมที่เกี่ยวข้องนอกเสียจากความโชคร้ายที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับความเสื่อมโทรมของจิตใจของผู้สุภาพบุรุษสูงอายุเช่นเขา การขาดการรายงานจากส่วนของเขา จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไปจนถึงความล้มเหลวที่ใกล้จะเกิดขึ้นของโครงการ ดูเหมือนจะเป็นความเป็นความละเลยและความเข้าใจเข้าใจผิดมากเสียกว่า ความมุ่งร้าย ไม่มีการลงโทษทางกฎหมายต่อนายเพลนเทีย เนื่องจากว่าเนื่องจากเขามีจุดจบที่น่าเศร้า แม้ว่ามันจะเป็นดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของเขาก็ตามที เพื่อนของเขาออกัสติน หรืออีกในทางกลับกันแล้ว ควรจะไม่ไม่ควรที่จะมาขึ้นถึงตำแหน่งของเขา ถ้าบางคนจะต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ก็ควรจะเป็นออกัสติน ออกัสติน ยุติความสนใจที่ไม่เป็นที่ต้องการต่อความต่อความพยายามของบริษัทของเรา ผู้ตรวจการพื้นท้องถิ่น อะไรอ่ะฮะนี่มัน แดมแย่แล้ว นี่พวกเขาเพิ่งทิ้งสิ่งนี้เพื่อที่จะให้ใครพบอย่างนั้นเหรอ และดูเหมือนว่าเหมือนว่านายเพเลนทีเองก็จะเป็นผู้ชายที่เขียนบันทึกนี้ ถ้างั้นเหมืองก็ไม่ปลอดภัยในในตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้เหมืองเป็นสิ่งที่ทางเดียวที่เป็นทางออก ฮะ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปเข้าเหมืองนั้น โอ้ จริงดิครับ อ้าว นี่เราจะต้องเข้าไปในเหมืองเหรอ เหมืองที่ไม่ปลอดภัยนั่นเนี่ยนะ <gasps> ไม่นะ อันนี้อะไรอ่ะ ชั้นวาง เลเตอร์ ชั้นวางลิฟต์คีย์ ทำไมมันใหญ่จัง <laughs> กุญแจอะไรใหญ่จัง อู้ มันเหมือนกับว่าเป็นกุญแจสำหรับล็อกขนาดใหญ่ ใช่ แล้วเก็บได้ไหม นั่นไม่ใช่บูมเมอแรง ก็ไอที่อาวุธที่เราใช้ปาไปแล้วมันกลับได้เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง ใช่ มันไม่ใช่ แต่มันก็มันอาจจะใช้ได้แต่มันหนักน่าดู นี่มันงอไปหมดเลย โอเค งอ แต่ว่ามันอาจจะช่วยให้ฉันได้ทุ่นแรงได้บ้าง เจอจะเก็บเหรอ เอามาทำอะไร โอ้โห เก็บไปได้ไง กันใหญ่มากเข้ากับตัว เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวแต่เก็บกระเป๋าอะไรกระเป๋าวิเศษโดราเอมอนเหรอ อังอังอัง เยอะแล้ว อุ้ยของเริ่มเยอะเลยไม่รู้จะใช้ทำอะไรบ้าง โอเค ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นเหมืองบูปรินท์แผนที่เหมืองใช่ไหม นี่ดูซิ นี่เป็นแผนที่จากเหมืองถล่มใช่ไหม นี่พวกเขาบ้าหรือเปล่า ไม่รู้ไม่บ้าหรือไม่รู้แต่ต้องไปดู โอ้ว้าว อะไร พวกเขากำลังมองหาการขยายเหมืองอย่างมาก นี่มันบ้าสิ้นดี ใช่บ้าจริงบ้าแต่มันอยู่นี่แล้วล่ะ อันนี้อะไร abandon workplace ที่ทำที่ทำงานที่ถูกทิ้งไว้ มีบางคนกระวนกระวายเกี่ยวกับความปลอดภัย หรือมันอาจจะเป็นการควบคุมคนงานทั้งหมด ก็กดเข้าไปดูใกล้ๆ เอ้า ไปไม่ได้เหรอหืมนี่มัน นี่มันเหมือนกับโต๊ะรักษาโต๊ะความปลอดภัยมากกว่าอะไรเลย ดูที่จอมอนิเตอร์ทั้งหมดนี่สิ ใช่ โอ้ นี่มันเหมือนกับโต๊ะรักษาความปลอดภัยมากกว่าอะไร ดูที่จอมอนิเตอร์ทั้งหมดก็ไปสิครับ ไปไม่ได้หรอ ไปไม่ได้แล้ว ติดไปได้แค่นี้หรอ โอเคไปไม่ได้แล้วครับ สรุปเรามาเพื่อเพื่อมาดูว่าในเหมืองมีอะไรดูกล้อง แล้วก็เก็บบันทึกรายงาน ส่วนนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะ มันเหมือนกับกุญแจท่อระบายน้ำ อ๋อ เอาไว้ใช้กับท่อระบายน้ำเหรอ เออใช่มันก็เหมือนอยู่ โอเค แสดงว่าเราต้องไปข้างล่างด้วย ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว กลับก็แล้วกัน สรุปคือมาเอากุญแจครับ งั้นตอนนี้เราก็ไปเหมืองได้แล้ว <laughs> แต่ว่าตามเรื่องเล่าที่ออกัสติน เออไม่ใช่สิใครนะ เพลนเทียเขียนแล้ว มันบอกว่ามันเกิดอะไรบางอย่างขึ้น จริงๆยังจะกล้าไปเหมืองแล้ว แต่มันก็ต้องไปอ่ะ ถ้าไม่ไปมันก็ไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม เออ ไปครับ จะไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ สิ่งที่น่ากลัวในเมือง <laughs> อะไรแล้ว แล้ว Graham เราจะปกป้องสาวน้อยได้ไหมเนี่ย ไม่หรอก ไม่ใช่ Graham ที่จะปกป้องเรานี่แหละ ต้องมาปกป้อง Graham ปกป้องทั้ง Graham แล้วก็สาวน้อย Come on baby baby girl เซฟไว้ก่อนนะ โอเค เรากลับมาหาฮันนาแล้ว มาถามเด็กน้อยจอมซุกซนเราดีกว่า Come on มีอะไรคำถามใหม่ไหม เช็คก่อน อ่า พวกเราพร้อมจะไปกันหรือยัง <coughs> เออ เกือบแล้วนะ ฉันสัญญา แต่ก็ยังไม่มีคำใหม่ๆ โอเค เดี๋ยวฉันจะกลับมา เอาอะไร อย่าไปเวลานานนะ ได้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 เลยละแบบปะทีนี้เราเปิดแล้วใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวดิ ถ้าเราเปิดแล้วจะไปตรงนี้ได้เหรอ รั้วมันพังอ่ะ มันไฟช็อตไม่ใช่หรอ นี่ไง เย้ มันอะไรกันตอนนี้ สิ่งนั้นมันทำงานและฉันก็ไม่สามารถข้ามมันได้ เมื่อมันเปิดอยู่ โดยไม่มีการเปลี่ยนเป็นบาร์บีคิว <laughs> จะโดนย่างจนจนเกรียม ถ้าแบบนั้นเราก็ต้องไปท่อใช่ไหม แล้วท่ออยู่ไหนอะแป๊บหนึ่งนะ หรือว่าดินเหนียวข้นไม่เกี่ยว เกี่ยวเหรอ แล้วท่ออยู่ไหนอะตอนเราเดินมาไม่เห็นมีท่อเลยนะ หรือว่ามี หรือว่าเราไม่เคย ไม่เคยสำรวจแป๊บหนึ่ง มันต้องปิดก่อนใช่ไหม แต่ปิดไม่ได้ คืนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ได้ไหม Someone บางคนปิด ปิดผนึกด้วยแผ่นไม้ จากประสบการณ์ฉันมันไม่ใช่เรื่องดีเลย ไม่ใช่สัญญาณที่ดี ก็เราไปไม่ได้จะให้ไปไหนต่อ ห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยมีแค่นี้ ฉันมาทำไมตรงนี้ก็ไม่รู้ กลับบ้านเฮากันดิ <laughs> ไม่ถึงไม่กลับมาอีกเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่อะไร เอ่อ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรหรอก คงไม่ต้องกลับมาแล้ว เอ่อ เราจะ keep on go on go on the right way นี่เดี๋ยว task sign หรือว่าเราปิดก่อนมั้ง ปิดได้มั้ง แต่ถ้าเราปิดแล้ว เราจะเข้าไปยังไงยังไม่รู้ นี่ไงมันปิดได้จริงด้วย เออ นึกว่าปิดไม่ได้ อ๋อ โอเค ปิดได้ มา มันต้องมีทางเข้าทางอื่น เชื่อว่าอย่างนั้น ใช่ไหมกาแฮม โอเค มันต้องมีทางเข้าบางที่บางทาง หรือว่าจะเอาไอ้นี้มาอันนี้หรือเปล่า มันไม่ใช่ไอเดียที่แย่ แต่ว่ามันสิ่งนี้มันจะไม่ มันจะไม่เข้ากันที่นี่ เราจะบอกทำไมล่ะครับ เนี่ยมันต้องมีที่ไหนสักแห่งแป๊บนึงนะ Broken Connector Box เออเรายังไม่ได้ไอตัว ตัวเชื่อมกับอันนี้เลย เออมันทำยังไงนะแป๊บนึงนะ ลืมละ เราจะต้องเอาเชื่อมมาก่อนนะ เอาลองดู อ่ะอู้อ๋อ อย่างนี้เหรอ นี่ไม่ใช่ปุ่ม การกดจะไม่ work ไม่เอาไปใส่ดิ เอาทำไมใส่ไม่ได้ ชบ อ๋อ มันเชื่อมแบบนี้เหรอ?